สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ กับชยพล เลอะเทอะเลยครับ เอ่อ มันน้ำขังปักบ้างอะไรบ้างครับ ก็เล่นพ่นหัวตัวเอง เช้านี้ผมมาก็มาโยนหญ้าให้ครับ โยนหญ้าให้กินก่อน ดูแล้วจะอิ่มนะครับ กินไปหน่อยหนึ่งก็รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วก็เล่นแล้วครับ แรกๆก็กินอย่างเดียวครับ ตอนนี้ชักเริ่มเล่น เริ่มสะบัดสะโบก เริ่มสลัดหญ้าแล้ว แสดงหนึ่งว่าระดับหนึ่งแล้วครับ กินไปนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าครับ ทุ่งน้ำลดแล้วครับ ก็จะเป็นคราบน้ำครับ น้ำลดแล้ว หญ้าก็เขียวดีครับ ถือว่าใช้ได้ ตรงนี้ก็เป็นหญ้าปลูกของเราครับ ยังไม่ได้เพิ่มครับ ยังไม่ได้ปลูกเพิ่ม ปลูกไปหกเจ็ดสิบหลุมก็ยังไม่ได้ปลูกเพิ่มครับ น่าจะวันสองวันนี้แหละครับ เดี๋ยวที่เราเคยล่ามตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะเอารถไถมายก ยกเป็นร่องครับ ยกเป็นร่องสองร่องสามร่องคู่กันไปเงี้ยครับ เวลาเราปลูกเราก็ปลูกในระหว่างกลาง เพื่อที่ถึงหน้าแล้งฝนหมดนะครับ เวลาเรารดน้ำได้รดใส่ไปในร่องครับ ผมคำนวณแล้ว หลังจากปลูกอันเนี้ยบนพื้นอะไม่โอเคครับ รดน้ำไม่โอเค เวลาเรารดน้ำมันเวลามันขาดน้ำครับเช้านี้ยืนชิวครับ ยังไม่ได้ออกนอกหลัก ยังไม่ได้พาเดินเล่น แต่เดี๋ยวว่าจะไปตัดหญ้าก่อนครับเช้าเนี้ย หญ้าเขาเหลือเหลือแค่นี้ครับ ก็ที่ผ้าใบคลุมไว้นี่หน่อยนึง แล้วก็กล้วยสามต้นเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนแกสักแป๊บนึงครับ ให้กินให้เล่นอยู่เป็นเพื่อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมไปเกี่ยวหญ้าตัดหญ้ามาก่อน มันจะเป็นหญ้าค่อนข้างแก่ครับแต่มันจะเกิดใหม่เกิดคือยอดมันจะพุ่งมาตอนที่ฝนลงเนี่ย มันก็จะเราก็ตัดช่วงยอดให้กิน แล้วช่วงกกก็เอามาทำพันธุ์ครับ แล้วพรุ่งนี้ถึงจะสั่งซื้อ สั่งซื้อของเจ้าที่ซื้อประจำนะครับ ค่อยวางแผนครับ ไก่ ชยพลก็จะมีไก่มีหมาเป็นเพื่อน แต่กินเพลินแล้วครับเรื่องเนี้ย อิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว ได้ไปหอบแล้วเริ่มอิ่มแล้วครับ แล้วเดี๋ยวให้ย่าแค่นี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวฟันต้นกล้วยโยนไว้ให้ท่อนหนึ่ง เช้านี้ก็ยังไม่หิวน้ำครับเดี๋ยวให้กินต้นกล้วยแทน ไปก่อนยังไม่หิว แล้วก็นู่นเลยครับมาก็ประมาณสองโมงเสร็จแล้วมั้งครับ ตอนนี้หกโมง ตัดสักสองชั่วโมงไม่ถึงดีชั่วโมง แล้วผมว่า จะมาทำที่นั่งเพิ่มตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็มุงหลังคา เอ่อ ผมจะเอาฐานเหล็ก ฐานเหล็กที่เป็น ไอเนี้ยครับ ที่ผมทำคาแคร์ครับ แท่นรถที่แท่นที่รถขึ้นมาล้างครับ ผมเลิกล้างแล้วครับ เพราะว่า มันขาดน้ำทุกปีครับ พอ พอเริ่มปีใหม่เนี่ย น้ำเริ่มแห้งครับ น้ำประปา ผมใช้น้ำประปา เพราะว่าน้ำแถวบ้านผม เอ่อ เจาะบ่อไม่ขึ้นครับ ทีเนี้ย มันมันไม่พอใช้ พอน้ำขาดเขาก็ไม่ไม่อยากจะไปแย่งชาวบ้านนะครับ มันมันจะสร้างความเดือดร้อนให้เขาเนาะ หรือว่าแย่งน้ำอุปโภคบริโภคอะผมเห็นว่า เราเลี่ยงได้ผมก็เลยเลี่ยง ก็เดี๋ยวลองทำอาชีพอื่นดูครับ <laughs> เดี๋ยวเอาแท่นมาวางตรงนี้ทำที่นั่ง เผื่อแขกไปใครมาแวะมาหาจะได้มีที่นั่งที่นอน แต่ที่นั่งก็มีครับสองแผ่น กระดานสองแผ่นเราก็พอมีนะครับ เสียงฟ้าคำรามแต่เช้าเลยครับวันนี้ ก็ยังไงเดี๋ยวผมตัดหญ้าเสร็จสายๆผมจะ มาลงคลิปต่อครับ ก็ ฝาก <laughs> ฝากติดตามรับชมกันด้วยครับผม ก็เผื่อไว้ดูแก้เหงาครับ ยามที่เราออกไหนกันไม่ค่อยได้ครับ ก็ดูชยพลกันไปพลางๆเนาะ <laughs> ได้ยินเสียงฝนลงหลังคาครับ แกจะ มีอาการหน่อยเสียงลงหลังคา นะครับ ก็ขอกราบขอบคุณครับทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ ถ้า มีโอกาสพวกเราคงได้เจอกันครับ ครับผมสวัสดีครับ ชยพล สวัสดีครับดิลูก สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม